สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องติ้ง KOOKKAI diary ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาทำ vlog วัน valentine ค่ะ มาดูกันนะคะว่าวันนี้เราจะได้หัวใจทั้งหมดกี่ดวงกลับบ้านกัน ค่ะเราก็อยู่หน้าห้องเรียนของเราแล้วค่ะ โอ้โห ใครเอามาแปะหนูขนาดนี้นี่ โอ้โห โอ้โห โอเคค่ะ สติกเกอร์แปะดีเชื่อเหรอ โอ้โห ตอนนี้ ทำไมถึงวุ่นวาย อ่ะแปะอีกแล้วเหรอ โอเค อ่ะ ติดเลยอู้ได้หัวใจสีเหลืองเหรอ สีทอง อ๋อ ขา โอ้โห ตอนนี้นะคะก็กำลังจัดห้องกันก็วุ่นวายนิดนึง โอ้โห หน้าคือแบบ หน้าหนูคือแบบไออุ่น ไอน้ำ แล้วมีไออะไรอีก มีไออะไรอีก
ไออุ่น ไอด้า
อ๋อ ไอด้า
มีผู้ชายติดให้หนึ่งคนคือไอติม
โอไอติม โอ้โห ฟ้องด้วย
ไอติมติดให้หนึ่งคนไม่มีผู้ชายติดให้สักคนเลย
ดูนะคะว่า ได้ค่ะ คุณครูอาย คุณครูอายมีกี่อันนะคะ โอ้โห
ดอกไม้มาให้ด้วย
ตัวคุณเลยนะคะ
ใครอ่ะ
ทำอะไรที่เชอร์ โอ้ติดอีกอันนึงเหรอ โอ้ห้องนี้นะคะ เขาซื้อมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ เหรอ ปาโท มาโรงเรียนเพื่อมาอะไร มาติดสติ๊กเกอร์ ติดอีกแล้ว โอ้โห จริงเหรอ ไม่รอดเลยเหรอ หัวหน้าทำอะไรหน้าเพื่อน
เราทำเอง
จริงเหรอ ใครทำอะไรหนู
หนูทำเอง
ทำอะไรเพื่อน
เอง
จริงเหรอ
เนี่ยติดเองเนี่ยติดเองเมื่อกี้ยังเห็นเราไปติด
นี่นะคะ ข้าวกลางวันของเรานะคะ ถาดหลุมค่ะ แล้วไง
ทำ vlog เหรอ
ใช่วันนี้เราจะเป็น vlog วัน valentine กันนะคะ
วิ
เราจะได้นี่
เลยซื้อของที่เซเว่น
tie-in ตัวเองหน่อยค่ะ
ฮะ
tie-in หน่อยค่ะ
ใช่เหรอ
แบบแนะนำตัวแบบว่าสวัสดีค่ะ